เรื่องเล่าจากถิรชัย
ก็เป็นเรื่องของสามอย่าง
สามอย่าง
เรื่องของสามอย่างที่ผ่านไปแล้วไม่กลับคืนมาครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ เมื่อวานผมก็ไปสั่งมานะฮะไก่สามอย่าง
อืม เริ่มตอนนี้เริ่มได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยเมื่อวานคุณได้ยังไงเมื่อวานวันวิสาขะเขาไม่ขายแอลกอฮอล์
แล้ว ผมสั่งไก่สามอย่างผมไม่ได้พูดว่าผมดื่มอะไร
อ๋อ
อืมผมสั่งไก่สามอย่าง
โอเค เออสามอย่างที่ผ่านไปแล้วไม่คืนกลับมา
อืม
หนึ่งเวลา นะฮะสองชีวิตฮะ
อืม ครับ
อืม
และสามวัยเยาว์ของเรา
ใช่
นะฮะมันไม่กลับมาแล้วเนี่ยที่ผมพูดถึงวิจักรนี่ก็ยังเด็กๆกันอยู่ทั้งนั้นนะสมัยก่อน สามอย่างที่ส่งผลทำลายชีวิตเราครับ คือหนึ่ง โมโห สองโอหัง สามใจแคบ
อืม
คือโมโหมากๆก็ทำลายเราเหมือนกัน โอหังสามหาวก้าวร้าวก็ทำลายเรา
อืม
ใจแคบ นะฮะใจแคบนี่ก็ต้องต้องถือว่ามันก็ไม่มันก็แย่นะคือทำลายเราสามอย่างที่ทิ้งไม่ได้ฮะ
ใช่ฮะ
คือความเชื่อ นะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความหวังนะต้องมีหวังความหวังของเราและความรักนะฮะจะรักนะจะต้องรักในอาชีพรักในกิจการงานในครอบครัวในพ่อในแม่หรือว่าในคนรักอะไรของเราเป็นความรักที่เราต้องมีสาม สามอย่างที่ประมาณค่าไม่ได้นะ ความรัก ความดีและมิตรภาพ นะที่ผมพูดมาทั้งสามอย่าง มันไปเปรียบเป็นตัวเงินอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น นะฮะสามอย่างที่ไม่นิรันดร์ ความสำเร็จมันไม่นิรันดร์อยู่แล้วทรัพย์สมบัติมีก็หมด
อืม
มีได้ก็หมดได้ และสามเกียรติยศชื่อเสียง ไม่นิรันดร์หรอกเพราะว่าหลายอย่างที่โดยเฉพาะท่านที่เคยประสบความสำเร็จมีตำแหน่งหน้าที่การงานครั้นเมื่อคุณ เวลาผ่านไปคุณไม่มีอะไรแล้วนี่โอ้ยเวลาจะพูดอะไรกับใคร แสนจะยากนะฮะไม่นิรันดร์หรอกครับสามอย่างที่ช่วยให้เราสำเร็จฮะ ความรู้ สติปัญญา แล้วก็ความมีวินัยในตัวเองของเรา สามอย่างที่ต้องถนอมรักษา พ่อแม่ครอบครัว แล้วก็เพื่อนพ้อง สามอย่างที่ใช้ในการทำงานครับ เป้าหมายวิธีการ และที่ขาดไม่ได้คืออุดมการณ์
อืม
มีเป้าหมายแต่ไม่มีวิธีการก็ไปไม่ได้มีวิธีการมีเป้าหมายแต่ว่าขาดอุดมการณ์ มันก็ไปไม่ถึงนะครับ สามอย่างที่ใช้ในการคบมิตร อันนี้สำคัญมากนะฮะสามอย่างที่ใช้ในการคบมิตร ก็คือ สัจจะ สองความจริงใจ และสาม น้ำใจ สุดท้ายนะครับสามอย่างที่ต้องรักษาไว้ให้ดีนะครับ โอกาส ชีวิต ชีวิตนี่คุณต้องรักษาอยู่แล้วใช่ไหมเล่า และมิตรภาพ
อืม
สามอย่างที่ต้องรักษาไว้ให้ดีเพราะฉะนั้นว่ากันด้วยเรื่องสามอย่าง ที่ผ่านไปแล้ว บ้างหรือยังไม่ผ่านบ้างและที่ยังไม่เกิดและกำลังจะเกิดหรือมีโอกาสที่จะเกิดบ้าง ถ้าเราคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นสิ่งที่จะต้องเราจะต้องเจอนั้นเวลาที่เราพบหรือเวลาเราเผชิญกับมันนะครับก็ขอให้สามอย่างที่ผมเล่าสู่กันฟังนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
เรื่องเล่าจากถิรชัย